โดราเอมอนตอนถ่านไจแอนท์พลังงานไม่มีวันหมด
ไม่สุขีสุขโขเลย
เป็นสบาย อ้าว
อ้าว
อ๋อเฮ้ย
ฮะ
ต้องประหยัดนะ ห้ามใช้ไฟเปลืองอย่างเด็ดขาด ใช้พัดกระดาษแทนซะ ประหยัดไฟไว้ เข้าใจหรือยัง
โถ่เอ้ย
แค่เปิดพัดลมเองไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เฮ้ยโถ่ประหยัดจนเกินเหตุแล้วแม่เนี่ยโอ้ยร้อนชะมัด
โอ้ยร้อนอ่ะ
ดีมากวิ่งไปเลย
นี่ใจแอนมาผลัดกันเล่นบ้างสิ
ขอเล่นต่ออีกหน่อยนะโอ
โอ้
เออฮะ เฮ้ย ขอจะเล่นด้วยคนสิ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันเองยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยวิ่ง อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย เฮ้ย ถ่านหมดซะแล้วอ่ะ
ฉันบอกนายแล้วไงว่าของเล่นบังคับวิทยุมันเปลืองถ่านน่ะ
เธอคืนก็ได้อะ
เอา
เปลี่ยนถ่านใหม่แล้วมาบอกฉันด้วยฉันจะได้มาเล่นอีกเข้าใจป่ะงั้น bye bye ไปละ
เปลี่ยนถ่านต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่โดนใจแอนแย่งเล่นหมดเลยอ่ะถึงบ้านฉันจะรวยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าแม่จะซื้อถ่านให้เล่นบ่อยๆสักหน่อยอ่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม อืมฉันเองก็อยากจะเล่นเหมือนกันน่ะ
เออจริงด้วย
ฮะ
ขอให้โดราเอมอนเอาถ่านที่ไม่มีวันหมดออกมาให้หน่อยดิ
ถ่านที่ไม่มีวันหมดเหรอ เฮ้ยจริงด้วยถ้าถ่านไม่มีวันหมดจะเปิดพัดลมฟังวิทยุเลยรถบังคับเท่าไหร่ก็ได้นี่นะ <laughs> โดราเอมอน อ้าว
กลับมาแล้ว
เฮ้ย ไปไหนมางั้นเหรอ
ไปช้อปปิ้งที่ห้างศตวรรษที่ 22 มานะที่ นี่ไงถังเก็บพลังงานจากอารมณ์
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เจ้าถังนี่นะจะเปลี่ยนอารมณ์ให้กลายเป็นพลังงานแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้ล่ะ
เปลี่ยนอารมณ์เป็นพลังงานเนี่ยนะ
โนบิตะ
ดูเอ้ย ครับผม
เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าแฮะ
เอ้ย
แม่มีเรื่องบางอย่างจะบอกลูก รีบมานั่งได้แล้ว
เออครับ โอ้ วันนี้มีเรื่องอะไรเหรอฮะ
เฮ้ย ยังมีหน้ามาถามอีก เห็นแล้วอกลูกยังไม่ทำการบ้านปิดเทอมฤดูร้อนเลยสักนิดมัวแต่ทำอะไรอยู่เปิดมาเจอทุกหน้าขาวจั๊วแม่แทบจะหัวใจวายตายเป็นแบบนี้อยู่ได้ทุกๆเทอมทำไมถึงไม่รีบทำฮะ แย่จริงๆเลยเด็กคนนี้นี่ทำไมถึง เอ้ย หมดอารมณ์จะดุแล้วล่ะ ลูกไปได้แล้ว
จริงเหรอฮะ ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่รอดไปแล้วเรา
ฉันน่ะใช้เจ้านี่สูบพลังงานความโกรธของแม่ออกมาไงเล่า
แล้วเพราะงั้นแม่ก็เลยสงบลงเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
พลังงานที่สูบมาสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะ ต่อให้พัดลมทำงาน ต่อไฟให้สว่าง ใช้ต้มน้ำก็ได้ ใช้เปิดวิทยุฟังเพลงก็ได้
สมกับเป็นโดราเอมอนฉันกำลังอยากได้ไอ้นี่พอดีเลย เอ้ยสโน
เฮ้ใช้เจ้านี่ทำให้วิ่งเหรองานขอยืมหน่อย
อ๋อ มาให้ยืมเปล่าๆหรอกนะ
อะ
แต่ถ้านายให้ฉันยืมรถบังคับมันก็โอเค
โอเคสัญญากันแล้วนะ
นี่ทำแบบนี้นะเพื่อเติมพลังงานเข้าไปก่อนไงเล่าเอาละ
ว้าว ไม่ต้องใส่ถ่านแต่ก็วิ่งได้ด้วยอ่ะ
เจ๋งไหมเจ๋งไหมนี่
นี่ เล่นอยู่คนเดียวอ่ะขอฉันเล่นบ้างดิ
อ้าวไงอยู่ซะงั้นน่ะ
ฮะเกวัดมันชี้ไปที่เลข0น่ะ
เอาอ๋อพลังงานที่ได้มาจากแม่คงจะหมดแล้วนะสิเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาไปลองใช้กับอย่างอื่นด้วยอ่ะ
งั้นก็ไปหาพลังงานความโกรธกันสิ
เอ๊ะ พลังจากความโกรธเหรอ
เอ๊ะมีใครที่ขี้โมโหบ้างไหมนะ
ถ้าจะสูบพลังงานก็ต้องคนแรงๆที่โกรธแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ไงล่ะ อะเดะก็
ใจแอนยังไงล่ะ
ใจแอนไงล่ะ ไปเลยไปเลย ถูกคนแล้วถูกคนอ่ะเอ้ย
เจอแล้ว
จะใจแอน
หวัดดีว่าไงอะเพื่อน
เอา โอ้ย วันนี้ดันอารมณ์ดีซะแฮะ
เฮ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ย
เจ๋ย เอาเอ้ย
ยังไงก็ต้องโกรธแน่ตามไปจนกว่าจะโมโหเถอะ
เอาไป
ลบหน่อย
ดีมากเริ่มจะโกรธแล้ว
อ๋อทาเคชิคุง
เอาคุณป้า
เจอตัวพอดีเลยอานี่จ้า ตอบแทนที่ช่วยป้าถือของคราวก่อนนะจ๊ะ
โอ้แหมเรื่องแค่นั้นเองล่ะครับ
เชอะทำอะไรไม่สมกับหน้าตาเลย
คอยไปคอยตาม
หมาน่ากลัวจัง
ดีละคราวนี้แหละโกรธแน่ แจ๋ว
ไงสบายดีเปล่าฮะ เฮ้ยเด็กดีเด็กดีไว้เอาขนมปังมาฝากนะ
แล้วกัน
เอาเป็นงั้นไป
ปกติเห็นชอบใช้กำลังแท้ๆ
ไม่ไหวเป็นคนดีเหมือนกันแฮะ
ดีละถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เจ้าใจแอนงี่เง่า
เฮ้ย
เอออะ เฮ้ยมันหันมาแล้ว
ว่าไงนะ
หันมาแล้ว
ซานักเหรอเจ้าโนบิตะฮะ
เปล่าฉันไม่ได้พูด
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อเลยได้ยินเสียงอยู่
เอ้ยวิ่งแล้ววิ่ง
หยุดนะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ววิ่งหนี
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเร็ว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 
กล้าว่าฉันเหรอฮะ
เฮ้ยเอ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 ้ยนึกขึ้นได้แล้วอย่ามัวแต่หนีสิรีบสูบพลังงานเร็ว
เลยความเร็วเลยนี่ เอ้ย
สูบเอาไว้เลยพลังความโกรธ
เออ จะยกโทษให้แล้วกันออบ เหมือนหมดแรงไงไม่รู้
จ่อยไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
เมื่อยหน่อยนะพักพวก
อะ
ไหนดูดิ โถได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
เฮ้ยก็ยังดีอ่ะ
คุณหมีไม่ขยับ
ฮะ
ฮะอ้าว
แล้ว
ฮะ
ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ ก็ถ่านมันหมดแล้วนี่นาลูก
โดราเอมอน
เออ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 ช่วยอ่ะ ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะหนู
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
นี่ทำอะไรของนายอ่ะ
เอาน่าอย่าขี้เดียวนักเลยนายอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
แย่แน่ๆเลยดูเหมือนแบตจะเสื่อมนะ
อย่าบอกนะว่า
ลำบากแย่เลยนะครับ
เออถ้าอย่างนั้นก็รีบชาร์จแบตกันดีกว่า
โถ่เอ้ยเธอ
เอาชาร์จแบตอึ๊บ
โอ้โอ้ติดแล้วอ่ะ
ไปเลยไปเลยฮะ
แบบนี้เมื่อไหร่จะได้เติมใส่รถบังคับฉันเล่า เฮ้ ดีละไปเลย
อ่าฮะ เออไป จุ๋ย
เอ้า
เอา
เออ
จุ๋ย
ทานหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยมันก็ต้องหมดอยู่แล้วสิก็นายเล่นใช้ไปทั่ว ไปทำให้ใจแอนโกรธและเก็บพลังงานมาใหม่เลยไป
เอ้ยเดี๋ยวฉันว่าพอดีกว่านะ
นั่นน่ะสิแถมอีกฝ่ายก็เป็นใจแอนอีกด้วยอ่ะ
ไม่ได้ฉันต้องเล่นให้พอซะก่อน ถ้าพวกนายไม่ทำฉันไปทำเองก็ได้เอามาดิ
จะเอา
เชื่อ
จะไหวไหมนะแบบเนี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโกดา
โกดะเหรอ ไอ้โอ้โห เฮ้ย มันเจ็บนะ ทำอะไรของแกเนี่ยไอ้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยไอ้ เนี่ย คราวนี้จะยกโทษให้เขาแล้วกัน
ฮะ อ้าวยังไม่เต็มถังเลยนี่นาอีกทีอีกที
อ่า
นี่นะ
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
โอ้อันตราย
อ่า ยกโทษให้ก็ได้
ได้มาเต็มถังเลย เท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะ
ว้าย เฮ้ย ฮะ นี่ เฮ้ยแกกล้าหัวเราะเยาะฉันเหรอนี่ ว้า
จ้างให้ก็ไม่กลัว เพราะว่าฉันมีถังนี้อยู่แล้วไงล่ะ
หน่อย
ฮะ อ้าว ตาเถนเต็มถังแล้วเลยดูดเพิ่มอีกไม่ได้เหรอเนี่ย
ว้ายนี่แก นี่นี่นะนี่เนี่ยกล้าทำฉันใช่ไหมนี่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 
เออเยอะเยอะ
เนาะ
เออ โอ้โห สะบักสะบอมมาเลยแฮะ
มาแล้วค่ะ
เซเนโอเอ้า
โอ้ย
โอ้โห
โดนซัดมาซะน่วมเลยอ่ะ
แต่ว่าได้มาเต็มถังเลยนะเนี่ย เต็มเปี่ยมเลย
คุ้มไหมเนี่ย
ทีนี้ก็ได้เล่นเต็มอิ่ม แน่นอนเลย
นั่นไงเห็นไหมโถ่เอ้ยเซเนโอ
ซูเนโอ <laughs> มีพลังตั้งขนาดนี้เล่นได้จนเบื่อแน่ๆ
อ่ะ ถึงจะผิดต่อเซเนโอก็เหอะนะ
<laughs> สนุกจังเลย
เติมพลังให้ฉันหน่อย
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมมาติดตามผมด้วยนะครับ